ครับในคลิปนี้วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำแอปสำหรับ แจ้งเตือนนะครับ ข้างหน้ามีกล้องตรวจจับความเร็ว ชื่อว่าแอป Radar Point นะครับ ไปโหลดมาดูครับใน Google ใน Play Store หรือว่าใน App Store ก็ได้ Radar Point นะครับ โหลดมาใช้ฟรีนะครับนะ กดเข้าไปนะครับ เราก็จะมาตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับนะ ตั้งค่านะครับ ให้เป็นแบบ สาม ดี นะครับ ก็จะขึ้นแผนที่มา ให้เห็นแบบนี้นะครับนะ แล้วก็ เราจะตั้งได้หลายโหมดนะครับ ลองไปตั้งดูตรงนี้นะครับนะแอปนะครับ จุดสามจุดนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ นี่นะครับ สามารถตรวจจับว่าข้างหน้ามีกล้องนะครับ มีป้อมตำรวจนะครับ อีกข้างหน้า นะอยู่ข้างหน้านะครับ มี บอกว่าข้างหน้าจะมีกล้องตรวจจับความเร็วนะครับ แอปนี้นะครับ นะ ชื่อแอป Radar Point นะครับ Radar Point ถ้าข้างหน้ามีกล้องนะครับ ก็จะแจ้งเตือนเรานะครับ ก่อนที่จะถึงด่านเข้ากล้องประมาณสักหนึ่งร้อยร้อยกว่าเมตรนะครับนะ มันจะแจ้งขึ้นมาเป็นเป็นกล้องอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วเราก็ชะลอความเร็วลงนะครับ อย่าใช้ความเร็วเกินนะครับนะ อาจจะโดนใบสั่งได้นะครับนะถือว่าเป็นแอปที่ใช้ได้ดีทีเดียวนะครับ นะ ก่อนที่จะเข้า สู่ด่าน มันก็จะขึ้นตัวเลขโชว์มาเลยนะครับ ว่าเราใช้ ความเร็วอยู่เท่าไหร่ แล้วก็ควรจะลดความเร็วอยู่ประมาณเท่าไหร่ มันจะแจ้งเตือนหมดเลยนะครับนะลองไปโหลดใช้ดูนะครับ เมื่อสักครู่ผมผ่านกล้องมาก็ขึ้นเป็น ตัวเลขครับสีแดงขึ้นมาเลยนะครับนะถ้าใช้เกินนะครับมันจะเตือนนะครับ มีเสียงเตือนขึ้นมานะครับ ใช้ความเร็วเกินก่อนที่จะเข้าสู่กล้องตรวจจับความเร็วนะครับ เราก็จะได้ชะลอลงนะครับนะ ถือว่าดีนะครับ ป้องกันใบสั่งมาถึงบ้านนะครับนะ ลองไปโหลดดูนะครับ